ไปเลยนะ ไป เฮ้ย
มึงจะหาที่อยู่ให้กูไหม
มึงจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป กูมีที่อยู่ให้มึง
ไป
ไปที่อื่นเลย
เอาเป็นว่า
ไป
ถ้าเกิดว่ามึง
ไป
ไม่หาที่อยู่ให้กู มึงก็ออกไปจากที่นี่
เออเดี๋ยวกูออกไปแน่
ไป
เฮ้ย
ก็โอเคนะทุกคน ตอนนี้ ผมเนี่ยระหว่างทางเดินกลับนะ ที่ ไปหาท่าน เมืองลับแลมา แล้วได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ คือผมเนี่ย จะพาทุกคนไปดูนะ เสียงแปลกประหลาดอันนั้นน่ะ มันคืออะไรกันแน่ทุกคน เป็นเสียงแปลกประหลาดนะ โอเค เดี๋ยวรีบเดินทางไปดูกันดีกว่า จะเป็นยังไงเนี่ย รอดูเลยนะ ว่าเสียงนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราเนี่ยไปแอบซุ่มดูกัน ทุกคน เสียงใครไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ ผมเนี่ยก็อยากจะรู้มากเลย ใครมัน มาทำอะไรตรงนี้ นู่นข้างหน้านู่นนะ เหมือนว่า จะตามผมมาตั้งนานแล้วผมรู้สึก อะไรไม่รู้เดินไปฝั่งนู้น นี่ มีรอยหักกิ่งไม้อยู่ตรงนี้ ไป รอยมีดก็มีนะ แต่น่าเป็นรอยนานแล้วล่ะ หายไปไหนไม่รู้อ่ะ ตีนปะ เสียงจากข้างบน ไม่รู้ว่า ในกล้องเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย เบาๆเบาๆเบาๆเจอใครไม่รู้นะ นู่นกำลังเดินลงมา อะไรวะนั่นอะเดินเซไปเซมา เมาเหล้าเหรอ ฮะ ทำท่าอะไรวะนั่นอะ เป็นทางเดินนะตรงเนี้ย แล้วเหมือนว่ามันเนี่ยกำลัง เดินไปไหนไม่รู้ เฮ้ย
ใครอยู่ตรงนั้น
จะไปไหน
กูถามว่าใครอยู่ตรงนั้น
อะไรเนี่ย เป็นใครเนี่ยมาจากไหน
เหี้ย
เฮ้ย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  หยิบไม้ขึ้นมา อะไรต้องการอะไรวะ ฮะ มึงเป็นใครเนี่ยอยู่ดีๆหยิบไม้มาตีคนอื่น มึงบ้าหรือเปล่า
มึงบอกลูกที่กู
อะไรถอยไปนะ มึงถอยไป
ผู้ได้เข้ามาเขตนี้ ด้วยที่ไม่ได้มีใครห้ามเขา
เฮ้ยอะไรของมันวะ
ผู้นั้น ต้องถึงความตาย
อะไรจะตายได้ไงวะ แล้วมึงเป็นใครเนี่ย เอาสักทีได้ไหมทุกคน
มึงเข้ามาอย่างนี้
ไปถอยไป
แสดงว่ามึง
ถอยไป
อะไรกับกู
เฮ้ยเฮ้ย ถอยไป เป็นใครเนี่ย เป็นใครไม่รู้นะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ทุกคน
ไอ้เหี้ย
จะไปไหนเนี่ยมึงต้องการอะไร
คนกำลังผิดหวัง
เป็นไรผิดหวังวะ ฮะ มึงต้องการอะไร
เหี้ย ไอ้สัตว์นรก
เฮ้ย พูดคำหยาบได้ไงวะ ฮะ
ไอ้สัตว์นรก
เฮ้ย บ้าหรือเปล่าทุกคน ด่าคนอื่นไปทั่วเลยนะ
อาจารย์ผม เสียชีวิตเพราะพวกมึงใช่ไหม
เฮ้ย ทุกคน มันพูดถึง ไอ้โผนนะ แล้วมันบอกว่าเสียชีวิตเพราะพวกผมนะ อะไรอาจารย์โผนอะไรมึง ฮะ มึงนั่งคุยกับกูดีๆก่อน
กูจะถามมึงเป็นครั้งสุดท้าย
เป็นไร
ถ้าเกิดว่ามึงไม่บอก ทั้งบ้านของมึง ได้เกิดอาเพศแน่
มึงเป็นใครเนี่ย
เอาเป็นว่า กูเตือนแล้วนะ
อาจารย์ผลอะไรเบิงกูไม่รู้จัก อุ้ยอุ้ย มึงจะเอาใช่ไหม ฮะ
แล้วมึงเข้ามาทำเหี้ยอะไร
จะเอาใช่ไหม ไป มึงถอยไปเลยนะ
มาแค่นี้ มึงบ้าหรือ
ผมว่าสู้คนบ้าเนี่ยไม่คุ้มนะทุกคน มันไม่กลัวตายนะ แต่เราเนี่ยต้องระวัง เพราะว่าพวกนี้มันไม่กลัวตายนะ เรามาแพ้อะไรไม่รู้ มึงต้องการอะไรมึงบอกกูมาดิ ฮะ
กูแค่ต้องการที่อยู่อาศัย
มึงจะไปอยู่ที่ไหน
ไอ้ผล มึงเรียกให้ดี นั่นคือท่านอาจารย์ของกู
เฮ้ยทุกคน ไอ้โผนคืออาจารย์ของมึงเหรอ แต่มึงก็เป็นลูกศิษย์มันนะดิ ไปเลย พวกเลวๆแบบมึงอะไม่สมควรมีที่อยู่
เอาเป็นว่า กูเตือนมึงแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามึง ไม่อยากให้ครอบครัว หรือคนในบ้านของมึง
ทุกคน จัดเลยไหม มันพูดเยอะไปละ
เกิดอาเพศ
ผมว่านะ
เดี๋ยวมึงได้รู้ ว่าของกูแม่งแรงขนาดไหน
ไปเลยนะ ไป เฮ้ย
มึงจะหาที่อยู่ให้กูไหม
มึงจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป กูไม่มีที่อยู่ให้มึง
ไป
ไปที่อื่นเลย
เอาเป็นว่า
ไป
ถ้าเกิดว่ามึง
ไป
ไม่หาที่อยู่ให้กู มึงก็ออกไปจากที่นี้
เออเดี๋ยวกูออกไปแน่
ไป
เฮ้ย
โทษ เหมือนว่ามันจะบ้าในคนเนี้ย ไล่ที่ทำร้ายคนอื่นไปทั่วไป มันบอกว่า มันต้องการที่อยู่ แล้วใครจะมีที่อยู่ให้มันวะเนี่ย
มึงจะหาให้กูได้ไหม
กูไม่มีมึงอะที่อยู่อะ
ที่อยู่อาศัย ฮะ
เดี๋ยวกูหาให้มึงเลิกตามกูก่อน
กูสัญญา กูจะเป็นคนดี ถ้าเกิดว่ามึง
เฮ้ย
หาที่อยู่อาศัย
ทน มันบอกว่ามันจะเป็นคนดีนะถ้าผมหาที่อยู่ให้มันถ้ามึงสำนึกผิดจริงเดี๋ยวกูหาที่อยู่ให้มึง มึงเลิกตามกูมามึงคุยกับกูดีๆก่อน แล้วกูจะหาที่อยู่ให้มึงอย่างดี ถ้ามึงสำนึกผิดเนี่ย กูไม่อยากจะทำร้ายคนอย่างมึงนะ
ฮะ มึงเข้ามาทำอะไรที่นี่
กูมาหาเก็บของป่าเฉย ไม่มีอะไรหรอก
ของปลาบ้านมึงอยู่ที่นี่เหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นรก
เฮ้ย มึงพูดจา เกินไปละกูส้นตีน
มึงจะไปไหนก็ไป
มึงพูดจากวนตีนเกินไปละ มึงอยากตายไหม คนอย่างมึงอะตายไปไม่มีใครสนใจหรอก
มึงจะหาที่อยู่ให้กูไหม
มึงพูดจากูให้ดีก่อน ถ้ามึงอยากอยู่ที่นี่อะ ไป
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 เล่นอะไรวะ กูก็แค่ต้องการที่อยู่อาศัย ตอนนี้ อาจารย์ผลก็เสียชีวิตลงแล้ว
มันบอกอาจารย์มันตายไปแล้วนะทุกคน ได้เดี๋ยวกูหาที่อยู่ให้มึงถ้ามึงจะสำนึกผิดจริงๆเดี๋ยวไว้คราวหน้ากูจะขึ้นมาหามึง มึงรออยู่ที่นี่แล้วกัน ถ้ามึงต้องการที่อยู่จริงๆ แล้วกูสัญญากูจะพาไปอยู่ที่ดีๆ ถ้ามึงสำนึกผิด
เอาละ
ผมว่า อ้อมไปทางนี้ดีกว่า แล้วก็รีบเดินทางกลับเลย เพราะว่าเหมือนมันเนี่ยจะตามไม่เลิกเลยนะ ไม่รู้ว่า ตามไม่เลิกเลย
เฮ้ย
อะไร
มึงหาที่อยู่ให้กูละ
เออ แต่มึงต้องสัญญาว่ามึงจะทำตัวดี
กูทำได้ ถ้าเกิดว่ามึง เป็นผู้มีพระคุณหาที่อยู่ให้กู
ได้ ลูกศิษย์ไอ้โผนนะ อาจารย์มันเนี่ยก็ตายไปแล้วนะที่มันบอกมาเมื่อกี้
มึงนึกว่า กูอยากจะเป็นคนเลวมากเลย
แล้วทำไมมึงต้องมาเลวแบบเนี้ย ฮะ
ก็ไอ้ผล ฆ่าครอบครัวกูแม่งหมด
เฮ้ย มันฆ่าทำไมวะไอ้โผนอะ มันต้องการอะไรถึงมันฆ่าครอบครัวมึงหมดเนี่ย
กูไม่ยอมเป็นศิษย์มันไง
โอ้
แล้วมึงคิดว่า
เหมือนมันต้อง
กูอยากเป็นคนไม่ดีแล้ว
มันก็อยากกลับเป็นคนดีนะ เหมือนมันเนี่ยแบบตาบอดด้วยนะทุกคน
คือถ้า ใครๆก็รู้ ถ้าไม่ทำตามคำสั่งมัน มันจะเล่นของใส่ครอบครัวกู
เฮ้ย
สุดท้าย
ได้ถ้ามึงต้องการเป็นคนดีเดี๋ยวกูจะหาที่อยู่ให้มึง
พ่อแม่ พี่น้อง กูก็ตายหมด เป็นเพราะไอ้ผล
ต้องถอยนะมันเดินไม่หยุดเลยอะ ผมก็กลัวมันจะทำร้ายนะ ขอคุยแบบระยะไกลดีกว่า งั้นเดี๋ยวรอบหน้ากูจะขึ้นมาแล้วกูต้องเจอมึงที่นี่ เดี๋ยวกูจะหาที่อยู่ให้มึง ถ้ามึงต้องการที่จะเป็นคนดีจริงๆ
กูบอกว่า ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี
อ๋อ เหมือนว่ามันก็ไม่อยากเป็นคนไม่ดีนะแต่เหมือนว่า
ถ้าครอบครัวมึง
มันโดนบังคับนะทุกคน
โดนบีบบังคับเหมือนกู มึงจะทำไหม
กูก็ไม่ทำหรอก แต่ถ้ามันจะเป็นก็ต้องทำ
นั่น กูก็เหมือนมึง
เออมึงไม่ต้องใส่อารมณ์ใส่กูก็ได้ มึงต้องการไหมที่อยู่อะ ไปทุกคน
ที่อยู่กูไม่รู้
รีบออกดีกว่า
ตอนนี้ กูก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
ถ้ามึงอยากกลับตัวกลับใจเนี่ย เดี๋ยว กูเนี่ยจะหาวิธีช่วยมึงเอง แต่ผลตายไปแล้วมึงกลัวอะไร
ฆ่ากูซะยักษ์ มึงฆ่ากูซะ
กูไม่ฆ่าคนหรอก
พี่น้องกูเสียชีวิตหมดแล้ว
ไอ้ผลมันตายแล้วมึงจะกลัวอะไร ฮะ
กูไม่ได้กลัวพี่น้องกูไม่มีชีวิตสักคนแล้ว แล้วกูจะอยู่ไปทำไม
เหมือนว่ามันอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ
เข้ามา ฆ่ากู
กูไม่เข้า ทุกวิธีมีทางออกมึงจำไว้ เดี๋ยวกูจะหา
เข้ามาฆ่ากู
มาหามึงอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้สัตว์นรก
ดูดิปากมันแบบมันด่าคนอื่นไปมั่วเลยนะ ไปผมว่ารีบออกจากป่าดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยมันจะลามไปมั่วแล้วนะคนเนี้ยมันบ้าหรือเปล่า
ไอ้สัตว์นรก
ไปทุกคน ตอนนี้นะ ผมเนี่ยได้ ออกมาจาก ที่เจอกับไอ้ลูกศิษย์ ไอ้ตาโผนแล้วนะ มันบอกว่ามันเนี่ยเหมือนว่าจะโดนไอ้ตาโผนเนี่ยบังคับนะทุกคนให้มันเนี่ยมาเป็นคนร้ายแล้วก็ มันบอกว่าถ้ามันไม่ทำเนี่ยคือ ไอ้ตาโผนเนี่ย มันจะทำร้ายครอบครัวมัน มันก็เลยต้องตัดสินใจที่จะมาเป็นลูกน้องของไอ้ตาโผนแล้วก็คอยทำร้ายคนอื่น นะทุกคน ผมว่าไอ้คนเมื่อกี้ มันก็น่าจะมีเหตุผลของมันนะที่มันถึงมาทำ กับคนอื่นแบบนั้นนะ แล้วมันบอกว่ามันไม่มีที่อยู่ตอนนี้แล้วครอบครัวมันเนี่ยเหมือนไม่เหลือใครแล้วนะมันเหลือตัวคนเดียว มันก็ตัดสินใจที่จะมาขอที่พึ่งผมนะทุกคน ตอนนี้ออกจากป่าใหญ่มาละ ป่าที่ผมเนี่ยได้เจอกับมันนะแล้ว คิดไม่ออกเลยว่าจะเอาอย่างไงดีกับมันต่อไป มันเนี่ยบอกว่ามันเนี่ยไม่อยากเป็นคนชั่วเลยนะ มันเนี่ยทั้งๆที่มันโดนบังคับนะ ใจหนึ่งก็สงสารเหมือนกันเพราะว่ามันเนี่ย เหมือนจะโดนบังคับจริงๆแหละ แต่แปลกนะที่มันเนี่ยเดินตามผมไม่หยุดเลยแล้วก็เหมือนว่าจะไล่ทำร้ายผมตลอดเวลา แต่ผมเนี่ยก็พยายามที่จะ เว้นระยะห่างเพื่อ ไม่ให้โดน ทำร้ายนะทุกคน มีเสียง ปืนด้วยนะทุกคน จากข้างบนนู่นเลย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวจะรีบเดินทางกลับดีกว่าตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางป่าเลยนะ ก็ ต้องรีบเดินทางกลับละเดี๋ยวมันจะมีอันตรายอะไร เกิดขึ้นกับผมอีกนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เย็นเลยแหละ นี่พระอาทิตย์ก็เริ่มตกลงไปละ เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยก็รอติดตามกันเลยนะทุกคน ไป